แต่ว่าเดี๋ยวให้เล่นไอ้นี่ก่อนตอนแรกว่าจะให้โชว์ก่อนแต่ว่า มากันเพิ่งครบก็เลยเดี๋ยวให้เล่นเกมกันก่อน
อ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวคุยจะ จัดคิวให้ว่าใครเล่นบ้าง
อ่า
ใครเล่นก่อนอะไรเงี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของครูเอ็กซ์นะฮะวันนี้เป็นวัน
บ้านครูบัสด้วย
อินดงอินดี้ อินดงอินดี้อินดี้หยิบปุ๊บใช้ฟันแกะเลยลูกเอาละหยิบเลยปึ้ง น้องอันนี้นะฮะได้เป็นอะไรเอ่ยตึ๊ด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 ตึ้งตึ้งตึ้งน้ำตาลทรายนี่แรงมีดยาวได้มีดยาว
ได้อะไร
ปืนสีฟ้า
ตัวตึงตัวตึงเลยเนี่ยตัวเนี้ย
รถยนต์เตอร์โปเตโต้ขนมแสนอร่อยเย้ เตโต้ อ่ะที่ฟ้าใส่มาสิลูก ทีพอร์ตนี่ได้แล้วหม้อกินซุกี้ไป
ซีพอร์ตอ๋อ <laughs>
เอาละตรงไหนดีนะ
มีนิทานโชว์หนึ่งเพลง
นี่ ปั๊บเขาให้ ลุ้นสิคืออะไร ปืนสีม่วงโอ้โหเหมาะ match กับเสื้อ match กับกิฟเลย
เหมาะมากผู้หญิงได้ปืนกันหมดเลยนะ
ปืนสีม่วงอ่ะให้ครูบาส20 บาท
<laughs> ไม่ธรรมดา
อะไร20 บาท เอามา อ๋อปืนเป่าฟองหนอนสีเข
คุณแม่สวัสดีคีรับ
ยวไปได้เลยครับ
อะไรเอ่ย
ปืนสีม่วง2ปืนสีม่วงกระบอกน้ำคริสต์มาสนี่ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
โอ้โหได้เหมาะเนี่ย
น้องปาลีได้เป็นมาม่าครับเชฟแสนอร่อยได้มาม่าครับ
ต่อ มี เพลง จบแล้วครับ เพิ่งหัดเล่นเพิ่งหัดเล่นขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าสวยๆคราวหน้าจะเล่นเพลงยากกว่านี้นะคะ
เราไม่